เว้าลาวบ่ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกคลิปหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง จากร้านฮะเตียงของเฮียตั้มเพิ่น มื้อนี้อยากนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้จักกับเรื่องราวของการดูแลพืชผลทางการเกษตรของเฮา ที่ผู้ใดที่ปลูกอิหยังก็ซ่างแล้ว บาดนี้มีช้างมีเสือหรือมีไอ้สัตว์ต่างๆ ที่สิมาลงกินเนาะ คืออย่างพวกเฮาเฮ็ดนาเฮ็ดผลผลิตด้านพวกข้าวโพดอิหยังต่างๆ นกหนูต่างๆ นะครับ เฮาสิมีอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่คนทั้งภาคใต้ทั้งทั่วทีปเลยเขาสั่งเอา โอ้โห หลากหลายเลยนะครับ นี่ก็คือตัวนี้เห็นไหมครับนี่ โอ้โห มันมีทั้งบักจัมโบ้นะครับ รุ่นกลาง รุ่นน้อย แล้วแต่เฮาสิเลือกใช้ จุดนี่ห้อยไล่สัตว์สาราสิ่งต่างๆ ที่มาทำลายพืชผักของเฮานี่ได้แน่นอนเลย นี่แหละครับ เลือกแล้วแต่มักนะครับ เล็กกลางใหญ่ เลือกได้ตามเสียงก็สิดังตามขนาด เพราะฉะนั้นอยากได้ก็ทักมานะครับ ทักมาหาเฮียตั้มเพิ่น นี่แหละก็คือหม้ออีนากนี่คือกัน <laughs> นะครับ ผู้คนเฮาเคยเห็นว่าหม้ออีนากนี่ก็เสียงดังฟังชัดนะครับ โอ้ บาดนี้ใกล้ปีใหม่ เทศกาลปีใหม่ อย่าลืมครับนี่ รวยไม่เลิก 25 นัด นางพญาพันล้านต่างๆ เป็นพลุที่แตกสวยงาม สร้างสรรค์บรรยากาศปีใหม่กัน สั่งจองมาได้นะครับ แล้วก็สำหรับพลุยิงจับยิงปึ้งปึ้งขึ้นหลายนัด อันนี้สามารถจับได้นะครับ ในส่วนซุมโตใหญ่ก็มีอยู่ เดี๋ยวคลิปต่อไปจักสิเว้าให้ฟัง หรือตามมาเบิ่งก็ได้ครับเนี่ย นี่รุ่นบักใหญ่เลย ชนิดนี้นี่โหแตกเต็มฟ้าเลย แต่ว่าเขาต้องมัดใส่หลักใส่หยังนะครับ หลังจากจุดแล้วก็โอ้โห มันสิพุ่งขึ้นฟ้าแบบหลายนัด แล้วก็สวยงามแบบคือไอ้แบบของใหญ่ๆ ของเขาที่เขาโชว์ในระดับประเทศเลย แต่ของเฮานี่ย่อขนาดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้สังสรรค์กัน รังสรรค์กันปีใหม่ เพื่อสร้างบรรยากาศให้ม่วนซื่น และก็ให้ตื่นหน้าตื่นตานะครับ สามารถติดต่อมาได้ครับ เบอร์นี้ เบอร์นี้ครับ ของเจ๊วิไลวรรณ เจียมจิตรัตน์นะครับ ร้านฮะเตียงนะ เห็นไหมครับ เบอร์โทร 081 549 8381 โทรได้ แล้วเขารับส่งทั่วไทย อยากได้รุ่นใดจังใดก็ทักมาหากันครับ โอเคครับ